เพื่อนๆ วันนี้จะพามาซ่อม แอมยี่ห้อตามภาพนี้แหละนะครับ ลูกค้าบอกไม่ดังนะ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูข้างในมันเป็นอย่างไร มันใช้เครื่องแบบไหน นะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เครื่องข้างในนะเพื่อนๆนะ ประมาณนี้ โอ้ ลูกค้าก็บอกไปให้ช่างทำมา พอมาเปิดแล้วตุ๊บเลยควันขึ้น ว่างั้นก็น่าจะใช่นะครับเพื่อนๆก็ดูตามสภาพแล้วอย่างตัวเนี้ย มันเนี่ยหลุดลุ่ยออกมาเลยนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เขาใช้เฟสนะครับ เป็น MOSFET MOSFET เสียงดี แต่คนไม่นิยมใช้ราคามันจะสูงกว่า bipolar เฟสเบอร์ที่เขาใช้ก็ เค หนึ่งศูนย์ห้าแปด คู่กับ J J อะไรเดี๋ยวดูก่อนนะครับ หนึ่งหกสอง เบอร์ยอดฮิตนะเป็นเบอร์เล็กนะแต่ตัวเท่ากันนะครับที่ว่าเบอร์เล็กก็คือสเปคมันเล็ก ตัว เค หนึ่งศูนย์ห้าแปด ก็คือตัวเท่ากันกับ เค สองสองหนึ่ง แต่สเปควัตต์แอมมันจะ ต่ำกว่านะเพื่อนๆนะ ก็ โดนยำมานั่นแหละครับเนี่ยเดี๋ยวจะทำดูเป็นยังไงจะมาเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆไอ้สองตัวที่ห้อยอยู่ข้างบนเขามาโมเพิ่มนะเพื่อนๆนะ ฝั่ง K กับฝั่ง J ฝั่งนี้เหมือนกันเนี่ยเพื่อนๆ ไม่ต้องนับใส่ก็ได้หรือถอดออกก็ได้เนี่ยแต่มันก็เสียหมดแล้วล่ะทั้งสองตัวนั่นแหละนะเพื่อนๆนะ เสียหมดแล้วทั้ง J ทั้ง K เพราะว่าอยู่ตามสภาพแล้ว ไม่เหลือ แนวทางการตรวจเช็คนะเพื่อนๆถ้าเป็นเฟสนะ ผมจะแนะนำนะเพื่อนๆถ้าเป็นเฟสอย่างพวก เค หนึ่งศูนย์ห้าแปด คู่กับ เจ หนึ่งหกสอง หรือว่า เค สองสองสองหนึ่ง คู่กับ เจ สาม ห้าสอง หรืออะไรประมาณนี้นะอืมไม่ได้ทำทุกวันแต่พอจำได้ประมาณนี้ เวลาตรวจเช็คเพราะว่ามันเสียเยอะนะอาการอย่างนี้เสียเยอะ พอมาอย่างนี้มันเสียเยอะอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเราจะคุยกับลูกค้านะ <coughs> ให้เราเช็คฝั่ง K ก่อนนะเพื่อนๆนะ ฝั่ง K เนี่ยคือฝั่ง K ไม่ค่อยเสีย ถ้าสมมุติว่าเราจะไปซื้อตัวเดียวเนี่ยเขาไม่ขายนะถ้า ส่วนใหญ่มันจะชอบเสียแต่ แต่ฝั่ง K นะเพื่อนๆนะ เสียแต่ฝั่ง K แล้วฝั่ง J มัน ไม่ค่อยเสียแล้วก็เพื่อนช่างก็มีเก็บไว้เยอะแล้วราคาก็ไม่แพง ให้เราเช็คแต่ฝั่ง K ก็พอแล้วค่อยไปรับราคาเพราะว่าฝั่ง J เนี่ย ซื้อตอนไหนก็ได้ซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงฝั่ง K มันจะแพงกว่าแล้วเราค่อยไปตกลงราคานะเพื่อนๆนะแต่ตัวนี้เสียเยอะคงไม่จบในคลิปนี้หรอกนะแต่คือแนะนำ แต่ปกติเขาขายเป็นคู่นั่นแหละแต่ว่าพอเสียมันไม่เสียเป็นคู่ เวลาไม่เสียเป็นคู่มันก็เหลือแต่ J เยอะ เราก็ขอซื้อ J เนี่ยเขาไม่หวงราคามันก็ไม่สูงถ้าเรามี K แล้วหาซื้อ J ที่ไหนก็ได้ J ห้าหกสองหรือถ้าเป็น J สเปคเล็กลงไปก็อย่างเครื่องนี้เขาใช้ J หนึ่งหกสองนะเพื่อนๆนะ พอเรารู้แล้วว่า K เสียกี่ตัว เราก็ไปคุยราคากับลูกค้าได้เลย ไอ้พวกนี้มันคงไม่เสียหรอกนะครับแต่ฝั่งนี้ก็เสียเหมือนกันนะ อย่างพวก เฟส K เนี่ยเสียเหมือนกัน ก็สรุปเสียทั้งสองฝั่งพอเรารู้ราคาแล้วค่อยไปคุยกับลูกค้านะเพื่อนๆนะ แนวทางตรวจซ่อมนะเพื่อนๆ ปัดกีสายหมดยกออกมาซ่อมข้างนอกนะเพื่อนมันจะสะดวกสบายนะ ถ้ากลัวจำไม่ได้นะมือใหม่ถ้ากลัวจำไม่ได้ว่าสายไหนเป็นสายไหน ให้เราถ่ายรูปไว้นะเพื่อนๆนะฝั่งซ้ายก็เหมือนกันฝั่งขวาก็เหมือนกัน เช็คซ่อมให้เรียบร้อย แล้วค่อย เอาลองไฟข้างนอกซะก่อนลองไฟต่ำนะเพื่อนๆนะไฟต่ำก็มีลงในคลิปให้ดูอยู่นะ ว่าเราลองไฟต่ำยังไงปกติไฟตัวนี้ก็ ไม่ได้ยังไม่ได้วัดหรอกอย่างน้อยก็เกินห้าสิบโวลต์นะเพราะว่า C คาปาตัวนี้ คาปาแปดสิบโวลต์เนี่ยมันต้องเกินห้าสิบโวลต์อยู่แล้วไฟที่เรามาลองสักยี่สิบสี่โวลต์จะพอดีนะต่อสายบวกลบเข้าไป ต่อสายบวกลบเข้าไป สายกาวเข้าไปแล้วก็แตะ input ดูไฟต่ำสามารถเอามือแตะได้นะเพื่อนๆนะถ้าไฟสูงแล้ว ก็ไม่อยากให้ทำไม่อยากให้แตะเดี๋ยวมันจะพังได้เครื่อง เกิด oscillate รุนแรง หรือออกมาซ่อมข้างนอกอย่างนี้นะเพื่อนๆนะฝั่งซ้ายฝั่งขวาซ่อมทีละข้าง ตัวนี้คือเฟียดเนี่ยไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆจะเหลือแต่ J นี่แหละแต่ก็เขาขายมาเป็นคู่ก็ถือว่าไปสองคู่ละสี่ตัวแล้วก็ได ได เอ็ม เจ อี สามห้าศูนย์ก็ไม่เสีย เอ็ม จี อี สามสี่ศูนย์ก็ไม่เสียนะครับเพื่อนๆ ไอตัว ตัวที่มัน ทำให้เราเสียเวลานานก็ R ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ มันไม่ดังเลยนะแต่ไอไอไอ R ตัวนี้คือ มันขาดอยู่สองตัวนะเพื่อนๆแต่เปลี่ยนหมดมันจะได้ดู เป็นอันเดียวกันนี่ เปลี่ยนเรียบร้อย ก็ถอดวัดนั่นแหละเพื่อนๆส่วนใหญ่คนที่ทำไม่ได้ก็คือคนขี้เกียจนั่นแหละ ถ้าเราคิดอะไรไม่ออกก็ถอดออกมาวัดเลยมันไม่มีอะไรที่ไปมากกว่านี้เรามีแค่นี้ ก็สรุปว่าตัวนี้ก็เสีย R ตัวนี้สิบโอห์มนะเพื่อนๆนะการไฟลบออกลำโพงแล้วพอเราใส่ เฟสใส่อะไรเข้าไปเรียบร้อยเรายังมีไฟลบออกลำโพงก็ถอดตัวนี้มาวัด ก็โอเคนะฝั่งนี้นะเออก็จะมี C ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นฝั่งนี้จะอยู่ตำแหน่งนี้ C ตัวนี้นี่ สองร้อยยี่สิบไมโครสามสิบห้าโวลต์นี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้ว แล้วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็เปลี่ยนเฟส ไปสามตัวเหมือนกันนะเพื่อนๆไดไม่เสียไดไม่เสีย ตัวที่เสียอีกก็คือ ก็มีแค่นี้แหละ R ก็ไม่เป็นไร R สิบโอห์มตัวนี้ก็ไม่ขาดตำแหน่งเดียวกันกับตัวนี้ไม่ขาดนะเพื่อนๆนะเวลาทดสอบนะเพื่อนๆนะ ให้เอาไฟต่ำมาเพื่อทดสอบนะเพื่อนๆนะ เวลาทดสอบให้เอาไฟต่ำนะเพื่อนๆนะ ไฟต่ำของผมก็คือผมเอาไฟ สิบห้าโวลต์บวกลบเนี่ยผมแต่งไว้เรียบร้อยเนี่ยทำไมไม่เอาไฟจากเครื่องมันเลยเพราะว่าเดี๋ยวนี้กำลังอยู่ในช่วงกำลังตรวจซ่อม เรายังไม่รู้ว่าอะไรที่เรายังตรวจไม่เจอเราต้องระวังไว้ก่อน ตรวจซ่อมก็เราเอาไฟต่ำก็คือสิบห้า สิบห้าบวกต่อเข้าไปสิบห้าลบต่อเข้าไปกาวต่อเข้าไปลำโพงต่อเข้าไป ลำโพงลบลำโพงบวกต่อเข้าไป แล้วก็ เราก็มาเปิดเครื่องลองนะเพื่อนๆนะ ทำทั้งสองข้างให้เหมือนกันเลยนะเพื่อนๆนะไอ้ข้างอีกข้างหนึ่งนะ ข้างซ้ายนะผมลองแล้วล่ะเอามาลองข้างขวาดูนะเพื่อนๆนะ เปิดตุ๊บ พอจ่ายไฟสิบห้าแล้วก็เปิดเพื่อนๆนะ มาแตะดูสัญญาณได้ยินอยู่นะเพื่อนๆนะ ก็คือถ้าไฟต่ำทำได้นะเพื่อนๆถ้าไฟสูงทำไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะทำให้เครื่องพัง ใช้มือแตะใช้มือแตะสัญญาณอินพุตนะเพื่อนๆนะ สายอินพุตก็เข้าไปหาเครื่องเดี๋ยวจะต่อเข้าไปในเครื่องลองดูแล้วเราก็เอาสัญญาณเอาเนี่ยพร้อมพร้อมที่จะ เปิดเนี่ย มาจิ้มเลยนะ อ่ากาวลงไว้แล้วสายกาวต่อไว้แล้วจิ้มเข้าไปเลย เนี่ยเพื่อนๆได้ยินไหมนี่แหละ วิธีทำทำเหมือนกันนะ แนะนำบอร์ดนี้ก็เข้าใจทั้งสองบอร์ดเลยนะเพื่อนๆนะให้เข้าใจตรงกันว่าบอร์ดนั้นก็ ทำเหมือนกัน แล้วเราจะเอาไปใส่ในเครื่องลองดูนะเพื่อนๆนะทีนี้ บอร์ดซ้ายลองแล้วอันนี้บอร์ดขวาทำเหมือนกันทุกบอร์ดนะเพื่อนๆนะ ก่อนที่จะเอาขึ้นไปลองมาโชว์อุปกรณ์ให้ดูหน่อยนะเพื่อนๆที่มันเสียนะเพื่อนๆนี่นะ ก็รวมทั้งอุปกรณ์ที่เขาโมโมโมยังไงไม่รู้นะ โมมาแปลกๆผมก็เลยถอดออกเลยมันไม่ลงตัวนะอันนี้คือเดิมๆก็มีข้างละ ซีกละสองคู่นะอันนี้ถอดออกนี่ส่วนที่มันเสียนะเพื่อนๆนะ พอเราทดสอบไฟต่ำมั่นใจนะเพื่อนๆเอามาใส่ไฟสูงเลย เพราะว่า ลองไฟต่ำมันดังแล้วถึงจะผิดก็ไม่มีอะไรผิดมากไม่สามารถจะไหม้ระเบิดตุ้มตามเลยนะเพื่อนๆนะแล้วต่อสายถูกนะเพื่อนๆนะหรือยังไงต่ออย่างนั้นไล่ดีๆสายไฟบวกสายไฟลบสายกาว ใส่ดีนะเพื่อนๆนะ แล้วก็มาลองเปิดสวิตช์ลอง ปั๊บเลย ลองทีละข้างนะเพื่อนๆนะใส่ตัวนี้ถ้า ฝั่งขวาเสร็จแล้วแล้วก็ขันน็อตเข้าไปอ้าวเร่งเสียง
มี